มาแล้วมาแล้วนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็เราจะ พามาดูนะครับ นี่นี่คืออะไรนะครับ นี่ก็คือรั้วนะครับ กั้นน้องๆนะครับ ไม่ให้น้องๆออกนะครับ รอบบ้านนะครับ รอบบ้านทรงไทยนะครับ พรุ่งนี้ก็เสร็จนะครับ รอแค่ทำประตูนะครับ ประตูเปิดนะครับ อันนี้ก็สวยมากนะครับ ดูข้างๆนะครับ นี่ก็เอาไม้ไผ่มาทำเป็นเสานะครับ ทำแบบชั่วคราวนะครับ ตรงนี้ก็จะตัด ไม้ไผ่เป็นเสาอีกนะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มตรงไหนใช่ไหมครับ นี่ ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นะครับ เราจะเอามาอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อทำให้ รั้วนะครับ แน่นขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้านะครับ ประตูก็จะมีสามจุดนะครับ ประตูเปิดนะครับ ก็จะได้ปล่อยน้องๆนะครับ ดูว่าตัวไหนนะครับ จะกระโดดข้ามได้นะครับ ถ้าตัวไหนกระโดดข้ามได้ก็กำแพงสามเมตรก็เอาไม่อยู่แล้วครับ วันนี้ก็เรามารอดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นประตูนะครับ ตรงนี้เป็นประตูนะครับเอามากั้นไว้นะครับ พรุ่งนี้ก็หาลวดอะไรมา ทำแบบปิดเปิดได้สะดวกนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ทางเข้านะครับ ตรงจอดรถนะครับ แล้วก็ตรงโน้นนะครับ ยาวมาเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็รอดูพรุ่งนี้นะครับ ว่า จะทำแบบไหนนะครับ ประตูนะครับ ทำแบบชั่วคราวนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ